ปกติโดยทั่วไปถ้าเกิดเรารู้ก่อนอยู่แล้วจากการอัลตราซาวด์ตั้งแต่ก่อนคลอดนะครับว่าลูกเราเป็นปากแหว่งเพดานโหว่เราก็จะเตรียมการเอาไว้นะครับในการดูแลคงให้เขาความรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือต้องดูว่ามีความผิดปกติของอื่นๆร่วมด้วยไหม เช่น ปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยอาจจะพบว่าในเด็กกลุ่มพวกนี้จะมีโรคหัวใจหรือโรคไตร่วมด้วยนะครับหมออันนี้กุมารแพทย์หรือหมอเด็กก็คงเป็นผู้ตรวจค้นเพิ่มเติมว่าเด็กคนนี้มีโรคอื่นๆร่วมด้วยไหม อันที่สองก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถกินอาหารได้ดูดนมได้นะครับ ก็คือก็จะต้องดูว่าเด็กเนี่ยดูดนมมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าดูดนมไม่มีปัญหาการหายใจไม่มีปัญหา ก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องการดูดนมหรือการหายใจเนี่ยก็คงมีการรักษาต่อไป เช่น ถ้าเกิดว่าดูดนมไม่ได้ อาจจะต้องไปพบทันตแพทย์เพื่อจะ ทำเพดานเทียมให้ผู้ป่วยสามารถดูดนมได้นะครับ หรือถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของการหายใจ เพราะว่าในกลุ่มหนึ่งของกลุ่ม พวกที่เป็นเพดานโหว่เนี่ยคางจะเล็ก และทำให้ลิ้น ไปอุดกั้นทางเดินหายใจทำให้หายใจไม่ได้ก็มีปัญหาเหมือนกัน ซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ย กุมารแพทย์ให้ความสนใจเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในโรงพยาบาลก็สามารถเจอกุมารแพทย์ซึ่งจะให้การรักษาและให้คำแนะนำต่อไปได้ครับ